ส่วนผสมของเพสโต้ซอสนะคะ จะมีใบโหระพาค่ะ ปกติใช้โหระพาอิตาเลียนนะคะ แต่วันนี้ใช้โหระพาไทยค่ะ หาซื้อง่ายตามท้องตลาด ชีสพาร์เมซานขูด เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ปกติใช้เป็นอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ น้ำมันมะกอก กระเทียม พริกไทยขาว เกลือค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการตั้งน้ำค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะนำใบโหระพาลงไปลวก ห้า วินาทีค่ะ จากนั้นนำขึ้นตักพักในน้ำเย็นนะคะ เมื่อเราน็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นค่ะนำใบโหระพาบีบน้ำออกให้หมดนะคะ จากนั้นค่ะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆ จากนั้นเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดลงไปปั่นกันนะคะ ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ กระเทียม พาร์เมซานชีส น้ำมันมะกอกค่ะ พริกไทยขาว เกลือเล็กน้อย จากนั้นเราจะทำการปั่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพสโต้ซอส ส่วนผสมของปลาแซลมอนย่างกับสปาเกตตี้ซอสครีมมี่เพสโต้นะคะ จะมีแซลมอนติดหนัง เส้นสปาเกตตี้ เนย ครีม ขนมปังนะคะ เพสโต้ซอส เพสโต้ซอสนะคะ แล้วก็เวตูเต้ซอส เกลือ พริกไทย ใบโหระพาสับค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ เมื่อเนยละลายแล้วนะคะ เราจะนำเนื้อแซลมอนค่ะ ที่เราซับน้ำจนแห้งแล้วนะคะ ลงไปย่างค่ะ เราจะย่างด้านหนังลงก่อนนะคะ แล้วถ้าเรากลัว เนยไหม้นะคะ เราจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปได้เล็กน้อยค่ะ เราจะนำด้านหนังลงย่างนะคะ เราจะโรยเกลือพริกไทยที่ด้านเนื้อแล้วก็ด้านหนังนะคะ ก่อนนำลงไปย่างด้วยค่ะ เราจะสังเกตสีของด้านเนื้อฝั่งนั้นสุกขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นค่ะจะทำการตักน้ำมันขึ้นไปราดบนเนื้อนะคะ เนื้อแซลมอนของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นตักขึ้นพักไว้ค่ะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ ใส่ คุกกิ้งครีมลงไปค่ะ จากนั้นตามด้วยเปโตเต้ซอสค่ะ จากนั้นเราใส่ส่วนผสมของ เพสโต้ซอสนะคะ สามารถใส่เพส โต้ซอสได้อีกนะคะเพื่อความ สีเข้มค่ะ ค่ะใส่ พริกไทย เกลือ จากนั้นนะคะใส่พาร์เมซานชีสลงไปเล็กน้อยค่ะ เมื่อเราจะใช้เส้นนะคะสามารถเร่งเป็นไฟกลางได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำเส้นลงไปคลุกค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นค่ะนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะนำเนยมาทาที่ขนมปังค่ะ ทาทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำไปย่างค่ะ นำขนมปังที่ทาเนยทั้งสองด้านนะคะ มาย่าง ให้กรอบเลยค่ะ เมื่อขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะนำทาด้วย เพสโต้ซอสเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมของเพสโต้ซอสนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะจากนั้นเราไปนำไปตัดเลยค่ะ